สวัสดีครับวันนี้มาชมบ้านติดทะเลอีกแล้วครับที่หาดผลาจังหวัดระยองนะครับเลยจากพัทยาเพียงแค่ 20-30 นาทีเท่านั้นเองนะครับนี่ติดทะเลเลยครับหาดเล่นได้นะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับหากใครชอบ นั่งชิมริมทะเลมีโต๊ะให้นั่งเยอะเลยครับผม หลังนี้ชื่อว่า moonlight นะครับ รายละเอียดอยู่ด้านล่างมีกดลงมาดูได้เลยนะครับอันนี้ผมจะพาทัวร์คร่าวๆนะครับผมตรงนี้ก็จะมีซุ้มในอีกซุ้มหนึ่งบ้านหลังนี้จะไม่ได้เน้นหรูนะครับเน้นธรรมชาติเน้นแบบว่า ชิลๆกับธรรมชาติแล้วก็เน้นติดทะเลครับผม นี่ฮะ ตอนนี้หาดผลาตอนเที่ยงตอนบ่ายประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ครับผม นี่ครับน้ำก็จะประมาณนี้หาดส่วนตัวเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกัน นี่ครับเราเดินมาทางนี้นะครับ จะพาไปดูในตัวบ้านกันครับ เดี๋ยวนิดนึงครับบ้านหลังนี้รับได้เป็น10ท่านเลยนะครับแต่ตรงนี้เพราะว่าลานจอดรถตรงนี้รองรับได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี บรรยากาศนิดๆหน่อยๆให้ดูกันครับ ตอนนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะมีเตาบาร์บีคิวมีเตาแก๊สมีถ่านปิ้งย่างให้เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ เนี่ยครับเข้ามาแล้วโอเคแอร์เย็นเลยครับตรงนี้มีแอร์นะครับใครร้อนก็เข้ามานั่งเล่นตรงนี้เด็กๆร้อนๆอย่างเงี้ยครับเข้ามาได้ตรงนี้มีโซฟาให้นิดนึงครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวข้างในตัวบ้านนะครับแล้วก็มีโต๊ะรับแขกมีทีวีมีพัดลมบริการให้นะครับบ้านหลังนี้จะออกแนวในไทยนิดนึงไม้ๆหน่อยแต่ก็ถ้าลูกค้าชอบติดทะเลเราไม่ซีเรียสมากนี่ราคาไม่แพง เลือกได้เลยครับอุปกรณ์ครัวนะครับ นี่ครับให้ดูตรงนี้ นี่ครับมีให้ครบครับกระทะอะไรพวกนี้มีให้ครบครับ ที่หม้อไฟปลามีให้เลยครับที่นี่นะครับน้ำก็มีบริการด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้น2กันอ๋อขอโทษลืมชั้น1มีห้องน้ำ ด้วยเลย โอเคครับห้องน้ำก็จะเป็น สไตล์บ้านๆนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวมีผ้าเช็ดตัวบริการนะครับอันนี้ซักใหม่ตลอดนะครับผมวันนี้ก็มีที่นั่งเล่นเหมือนกันเราจะไปชั้น2กันครับ ชั้น2เนี่ย ก็คือขึ้นมาเนี่ยครับ ก็จะมีคือหลังเนี้ยเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับจะมีห้องน้ำส่วนกลางที่แชร์ร่วมกันข้างล่างนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งหมด2เครื่องนะครับอันนี้ห้องนอนห้องที่1นอนได้4ท่าน นะครับจะไม่ได้เสริมอะไร นะครับมีทีวีมี พวกนี้ให้ปกติครับก็คือนอนสบายก็คือ ไม่ต้องกังวลนะครับมีแอร์เย็นแน่นอนนะครับตัวหลังห้องนี้จะเป็น นอนได้เลยครับนี่วันนี้จัดเสริมให้ดูด้วย2 4 6 8 10นะครับแล้วก็12แล้วก็13ท่านรวมห้องนู้นอีก4ท่านก็เป็นทั้งหมด16ท่าน ขอโทษนะ13 17ท่านครับ นี่ครับตรงนี้ประตูตรงนี้นะครับแต่เอาไปเปิดไปก็เป็นระเบียงได้สามารถเปิดให้อากาศมันโฟลว์ได้นะครับสมมุติถ้าไม่อยากเปิดแอร์ห้องนี้ก็มีแอร์นะครับ แอร์ตัวใหญ่และเย็นพอสมควรแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะครับหากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพลูวิลล่าได้เลยนะครับขอบคุณครับ